สวัสดีค่ะ อาจารย์เซียนสารคามค่ะ
ครับ สวัสดีครับ โจพารวยครับ สวัสดีครับ
โอ้ย คิดฮอดคิดถึงอยู่ดอกค่ะอาจารย์
ครับ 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 ครับ
เลขก็มี
กันดีแล้วครับ
เลขก็มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ครับ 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 งวดนี้สิเอาคืนครับ งวดนี้ขอแก้มือขอคืนด้วยล่ะครับ งวดนี้
เดี๋ยวเถอะค่ะอาจารย์ อาจารย์ฝันว่าจั่งใดค่ะงวดนี้ เว้าให้ฟังหน่อยค่ะ
โอ้ ฝันในมื้อเช้าแล้วครับ ฝันช่วงประมาณ 5 โมง ตี 5 ตี 5 ครับ ตี 5 กว่าๆ แล้วล่ะ
ค่ะ
ฝันเราสิแกล้งแม่นเด้อผม แต่ว่าเราสิแกล้ง
จ้ะ
แม่นเด้อ ฝันชัดเจนด้วยแหละ ฝันว่าได้ใส่เบ็ดครับ ใส่เบ็ดวันนี้พอดีปลาติดเบ็ดอยู่ ติดตัวหนึ่งครับ
จ้ะ
มีติดเบ็ดอยู่ตัวหนึ่งก็เป็นปลาค่อปลาช่อนล่ะ
ค่ะ
ฝันชัดเจนดีครับ
ค่ะ
ฝันชัดเจนอยู่ ผมคิดว่าคือสิเข้าดอก ฝันตี 5 กว่าๆ มันแม่น แต่ผมเคยฝันอยู่ ฝันช่วงนี้มันสิแม่นดี
ค่ะ
ฉะนั้นผมก็เลยตีเลขให้ 78 กับ 18 นี่ละ
78 กับ 18 บ่ค่ะ
ครับ ครับ 78 กับ 18
เอาเลขฝันก่อนเนาะอาจารย์เนาะ เลขคำนวณจั่งเอาข้างล่างเนาะ
ครับ ครับ เลขฝันนะ นานๆ ทีฝันแม่นอยู่ดอกผม
ค่ะ บ่ค่อยฝันเด้อค่ะ อาจารย์เซียนสั่งล็อก คันได้ฝันก็ค่อนข้างสิแม่น ได้ไปตกเบ็ดเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ไปใส่เบ็ดครับ ไปใส่เบ็ด เบ็ดเป็นคันน่ะ หลังน้อยๆ นำไฮ่นาน่ะ
จ้ะ
ไปใส่ไว้ พอดีพอมันติดอยู่พอดีเลยยกขึ้นมาน่ะ ปลาค่อ ฝันชัดอยู่
ได้ปลาค่อ
ครับ
ตัวหนึ่งตัวใหญ่บ่ค่ะอาจารย์
ก็ตัวข้อแขนน่ะ ติดเบ็ดนั่นแหละ เบ็ดหมู่ลำคันน้อยๆ เพิ่นทำไฮ่นาน่ะนะ สมัยตะกี้นะ
เบ็ดมันก็คือเลข ค่ะ อาจารย์
ผมเลยตี
อาจารย์ เบ็ดมันก็คือเลข 7 อยู่ดีเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ เป็นหลักผมเลยตีให้ 78 กับ 18 ปลาตัวหนึ่ง บางทีคันเบ็ดก็เป็น 1 ก็ได้นะ 18 ที่นะ
78
เลยตีให้ 78 กับ 18 พอดีเข้ากับเลขกัน
ค่ะ
คำนวณผมพอดีเป๊ะเลย
โอ้ ค่ะ
เข้ากับเลขคำนวณผมก็งวดนี้วิ่ง 8 นะครับ งวดนี้วิ่ง 8 วิ่งตัวเดียวเลย งวดนี้ขอวิ่งตัวเดียว
อ๋อ วิ่งรูด 8 เลยเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ เอาตัวเดียวไม่ต้อง
จ้ะ
เอาสองตัวหรอกครับ หลุดก็หลุด เข้าก็เข้าแค่นั้นแหละเลขผม
จ้ะ วิ่งรูด 8 ตัวเดียวนะคะ
ครับ ฟัน 8 เลย เพราะว่าฟันเกี่ยวกับปลาเมื่อคืน มันส่งกลับมา 8 แหละ
ค่ะ จับคู่ค่ะอาจารย์
เลขคำนวณสิครับ แม่นบ่ว่าไหน เลขคำนวณก็วิ่ง 8 ครับ จับคู่ก็ 79 ก่อนครับ เอา 79 ก่อน
สองตัวเนาะค่ะ 79 บ่ค่ะ
ครับ 79 กับ 78 นะครับ เลขฝันนี่แหละ
ค่ะ
78
79
78
แล้วก็ 78 ค่ะ
58 ครับ 58
58 ค่ะ
18 ครับ
18 ค่ะ
ครับ บนล่างครับ เอาสี่ตัวเท่านั้นแหละครับ บ่หลายดอก
สามตัว สามตัวบ่มีบ่ค่ะอาจารย์
สามตัวมีอยู่ครับ มีอยู่ครับ
ขอแน่ค่ะอาจารย์อ่ะ
สามตัวก็เอาอัน 258 ครับ
258 ค่ะ เนาะ
ก็เอาอัน 079 ครับ 079 นำ เผื่อไว้
079 ค่ะ
ครับ เพราะว่ามือผมกำนะ กำปลาครับ มันมีเป็นเก้านะ มือจับปลาพร้อมนะ
ได้จับปลาพร้อมเนาะค่ะ มือก็ห้าเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ครับ มันปลาติดเบ็ดก็ติดอยู่บวกเลย อยู่บวกนะ อยู่กับบวกน้ำนะ บวกควายนอนนะ
บวกควายนอนเป็นกลมๆ บ่อาจารย์
ครับ นั่นแหละ ผมจะเป็นศูนย์นำ 078 079 ละ เอา 079 ดีกว่า
ค่ะ
เออ ถ้าเป็นเลขสามตัว 079 มันเคยออกเรื่อยอยู่ 079
น้ำก็หนึ่งนี่ค่ะอาจารย์ ก็ตีไปหลายก็สิหลายอีกเนาะ
ครับ เอาเท่านั้นแหละครับ อาจจะบวกไว้ก็สิเป็นศูนย์นั่นแหละผมว่า
ค่ะ 258 กับ 079 นะคะ หนักที่ 258 บ้างนี่ เบิ่งท่าทางมันบ่อาจารย์
ครับ ครับ เน้น 258 นะครับเด้อ
ค่ะ ขีดสองเส้นเลยค่ะ
ครับ อาจารย์ ก็สั้นเขาทั้งสองตัวโลด มันบ่หลายตัวดอก หลายคู่ดอก
ค่ะ อาจารย์ บัดนี้สองตัวนี่เน้นตัวใดคะอาจารย์ จับคู่
สองตัวก็มัก 78 กับ 58 แหละครับ
78 กับ 58 ฝันว่าจับปลาเนาะ ปกติบ่ค่อยฝันนะคะ แต่ว่ามื้อนี้ฝันค่ะ
ผมวิ่ง 8 อยู่แล้วนะสิมา
ค่ะ
78 58 แล้ว
ค่ะ ฝันมาเลขฝันตรงกับเลขคำนวณค่ะ ของอาจารย์เซียนสั่งล็อกสารคามเนาะค่ะ ปีที่แล้ว อาจารย์ ปีที่แล้วเนาะ ปีก่อน ปีที่แล้วเนาะ เลขคำนวณของอาจารย์นี่ เลขวิ่งนี่หลุดยากจริงๆ เนาะ
ครับ
เข้าทุกงวดเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ครับ
มานี่ขอเป็น เอาคือปี เอาคืองวดว่างั้นนะ เข้า 10 งวดเป็นปีไหม ปีก่อน ปีก่อน ปีที่แล้วคือ 66 เนาะ ปีก่อนน่ะเข้าทั้งปี หมดปีหมดชาติ เลขวิ่งอาจารย์นี่ เข้าตลอด บัดนี้ปีที่แล้วก็มีบ้าง แม่นบ่อาจารย์
ครับ ครับ ครับ
มีบ้างหลุดบ้างก็ เข้าเฮาก็ว่าเข้าเนาะอาจารย์เนาะ หลุดเฮาก็ว่าหลุดเนาะ เฮาพูดตรงๆ เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ หลุดก็ว่าหลุดแล้ว
ค่ะ
บ่หาผมก็หลุดอยู่
จ้ะ แต่ว่าเฮา บาดนี้อย่าง FC แฟนช่องของเลขวิ่งของอาจารย์เซียนสั่งล็อกนี่ เริ่มสิมั่นใจแล้ว เพราะมื้อนี้ก็คือว่าอาจารย์ฝัน
8 ครับ 8 8 ตัวเดียวเลยครับ บ่ต้องหลายใจครับ 8 ตัวเดียวเลย
จ้ะ ฝันตรงกับเลขคำนวณ
ครับ ฝันว่าได้ใส่เบ็ดได้ปลา 78 บ่ 78 ก็ 18 นั่นแหละ
เนาะ เบ็ดมันก็งอๆ ลงไปคือเลข 7 เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ นั่นแหละ
ได้จับปลาก็ 85 ก็อย่าถิ่มเนาะอาจารย์เนาะ
เออ นั่นแหละ ท่านั้นก็เล่นเลย 79 78 58 18 นี่แหละครับ
ค่ะ โอ้ย แฮง
อันเน้น
ตัวเน้นอาจารย์ให้ดิ
เน้น 58 กับ 78 เด้อครับเด้อ เลขบน
เน้นนะค่ะอาจารย์ เน้นให้เอฟซีเลยดีค่ะ
ครับ 78 กับ 58 เน้นสองตัวอยู่เลขบน
เป็นบน
ก็ซื้อบนล่างแหละ
แม่น
บนล่างไว้ดีกว่า
แม่นค่ะ เดี๋ยวออกมามันน่ะ โอ้ย เอาแต่บนก็สิว่า โอ้ย เอาแต่ล่างบ่สิว่า หงายหลังตึมนี่เนาะอาจารย์
ที่ว่าผมบอกแต่บนบ่ซื้อล่าง พลาดนี่ล่ะ
เนาะ เพิ่นก็
เสียใจล่ะ
<laughs> เพิ่นก็สิเสียโอกาสอีก เอ้า ก็อาจารย์บอกบน เดี๋ยวก็ซื้อแต่บนตัว เพิ่นสิว่า
นั่นแหละ แม่น แบบนั้นเด้อส่วนมาก
ก็เฮงๆ ปังๆ เนาะอาจารย์ งวดนี้เนาะ ขายของดีบ่คะอาจารย์ มื้อนี้
ขายดีอยู่ครับ แค่นี้อยู่ดอก เนาะ พอได้ขายอยู่
ค่ะ นั่งอยู่กับบ้านเนาะ ขายของอยู่บ้าน อาจารย์ก็รับเงินซุมื้อเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
หว่างสองสามมื้อผมก็ฝันเห็นโตโคโลแล้ว 890 บอกเลขลาวมื้อคืนน่ะ ผมเสียดายนำคนอยู่
โอ้ 890 บ่อาจารย์
ครับ ฝันเหลียวเห็นโตเลขเลยนะ 890 เลยนะ ฝันรอสิแจ้งคือกัน
เอ้า คือบ่ไลน์มาบอกแหน่ซั่นน่ะ
วันนี้มันออก 890 เมื่อคืนเนี่ย ผมก็ฝันได้สองสามมื้อละ มันก็หลายมื้ออยู่นะ สองสามมื้อละ ฝันมันต้องบอกเลขลาวเมื่อคืน 890
โอ้ย อาจารย์ฝันนี่แม่น บ่ไลน์มาบอกแหน่เด้อค่ะ คันฝันยามใดนี่มาบอกแหน่
ฝันเห็นโตเลยแหละ โตลอยมาเลย 890
ค่ะ
ตัวลอยมาเลยนะ
ค่ะ
890
คันแม่นอาจารย์ฝันเห็นตัวเลขจังซี่แหมค่ะ หรือฝันเกี่ยวกับกบกับอีหยังสิบอกแหน่เด้อค่ะอาจารย์ แม่นคักๆ นี่ อาจารย์ฝันแม่น กบช้างอีหยังสิ จับกบนี่ โอ้ย เลขออกอีหลี <laughs> 91 สองรอบแล้ว 61 91 <laughs> จับกบ อาจารย์เซียนสั่งล็อก อาจารย์คันแม่นฝันบัดนี้อาจารย์ไลน์มาบอกแหน่เด้อค่ะอาจารย์
ครับ ได้คอมเมนต์บอกอยู่ดอก คันฝันได้อีกอะ
จ้ะ เพราะว่าอาจารย์ฝันแม่น
ฝันคักอยู่ มื้อคืนก็ได้ ก็สิมั่นใจคักอะ
ค่ะ มั่นใจคัก
คักอยู่
จ้ะ โอ้ย เฮงๆ ปังๆ เนาะอาจารย์เนาะ
เออ ซื้อนำเลย 78 58 นั่นล่ะ
ค่ะอาจารย์
ตัวผมมักอะ
จ้ะ ก็ขอกราบขอบพระคุณอาจารย์หลายๆ เด้อที่ให้แนวทางเอฟซีแฟนช่องอาจารย์แบ่งปันค่ะ อาจารย์ก็แบ่งปันมาตลอดเนาะค่ะ กับช่อง โจพารวย ตั้งแต่เริ่มทำคลิปเลย อาจารย์ก็ให้แนวทางมาแต่แรกเนาะค่ะ โดยเฉพาะเลขวิ่งค่ะ
อันบอกเบอร์ผมนี่นะครับเด้อครับ เพิ่นอยากเล่นเลข อ๋อ ลาวเล่นฮานอยก็ฮานอยเข้าดีอยู่ฮานอยนะ
โอ้ ได้ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวเด้อ
เบอร์เพิ่น
เบอร์หยังค่ะอาจารย์ เบอร์มา
เอา 083 ครับ ฮานอยครับ เพิ่นอยากเล่นฮานอยนะ
083 ยังอีกค่ะ
861
861 ค่ะ
8564
8564 ค่ะ เบอร์อาจารย์เด้อค่ะ
ฮานอยเข้าดีอยู่ดอกฮานอย
อาจารย์ส่งมาเบิ่งแหน่เป็นหยังฮานอย ส่งในไลน์เห็นไหม
ฮานอยส่วนมากมันอยู่สูตรเดียวกับลาวหั่นล่ะ สูตรเดียวกับลาว ตัวมันไปออก มันไปเข้าฮานอยพุ่นล่ะ เขาดูอะ
จ้ะ
ลาวบ่เข้า ตัวไปเข้าฮานอยวะ
<laughs> เดี๋ยวอาจารย์ส่งมาเบิ่งแหน่เด้อ เพราะว่า <laughs> โจชอบเล่น
ฮานอยเด้ เดี๋ยวผมส่งเลขลาวให้ดอก วันที่ 23 น่ะ ตอนนั้นล่ะ วันที่ 23 น่ะ เล่นฮานอยได้เลย เล่นแต่มื้อแลงได้เลยนะ
ค่ะ เดี๋ยวบอกเบอร์เอฟซีก่อนค่ะ 0836 861 8564 เด้อค่ะ เบอร์อาจารย์เซียนสั่งล็อกสารคามเนาะ ผู้ใดอยากได้เพื่อนบ้านนอยลาวเนาะค่ะ โทรไปเอาเป็นการส่วนตัวเด้อค่ะ อาจารย์บ่ได้ลงคลิปเด้ค่ะ ลงแต่รัฐบาลไทยเนาะค่ะ อาจารย์
ครับ
อยากได้โทรไปเอากับอาจารย์เด้อ เพื่อนบ้าน บ่แอดก็บ่ทัน ฮานอยแอดก็บ่ทันได้อยู่ อาจารย์บ่ทันได้ส่งให้
ฮานอยเข้าซุมื้อ ฮานอยเข้าซุมื้อน้องเบล อ้วนนี่อั่น โจพารวย
ส่งมาแม่ อาจารย์ส่งมาแน่ เป็นหยังในไลน์หั่นแหม
เออ เดี๋ยวผมส่งให้อยู่ จักหน่อยผมส่งให้อยู่
จ้ะ ฮานอยเด้อ อาจารย์ เอานอยเด้อ มื้อนี้ขอนอยก่อน เลขวิ่งอาจารย์ขอเลขวิ่งหน่อยค่ะ ตัวหนึ่ง ตัวเดียวมื้อนี้
เลขหยังครับ เลขหยัง
เลขวิ่งฮานอย
ผมบ่มีวิ่งมีหยังตัว
บ่ค่ะ
มันเป็นสูตรเดียวกับลาวนั่นล่ะ สูตรเดียวกับลาว แต่ว่าเฮ็ดในสูตรลาว แต่มันไปเข้าฮานอยเพิ่นน่ะ เข้าตลอด เข้าดูนะ
ค่ะ
มันเป็นเลขลาว เล่นลาวก็ได้ มื้อวันนั้นศุกร์ก็เอาเล่นลาวก็ได้ บัดนี้ถ้ามื้อนี้กับมื้ออื่นก็เล่นฮานอยก็ได้ ทีนะ สูตรเดียวกันนั่นแหละ
ค่ะ เอาฝัน 8 ก็สิได้รูด 8 ตัวซั่นมื้อนี้ เอาไปเพื่อนบ้านก่อนเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ อาจารย์ บัดนี้อวยพรให้เอฟซีเลยค่ะอาจารย์
ครับ ก่อนอื่นก็ขอให้เอฟซีของโจพารวยเนี่ย ถูกหวยรวยเงินรวยครับ ขอให้รวยเงิน ขอให้รวยทอง ขอให้โชคดีกับโจพารวยนะครับเด้อ และขอให้ช่องของโจพารวยให้ผู้ติดตามเยอะๆ ขอให้ยอดวิวเยอะนะครับ
โอ้ย กราบขอบพระคุณหลายๆ ค่ะอาจารย์ ค่ะ
ครับ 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 ครับ
ค่ะ ขอให้อาจารย์มีสุขภาพแข็งแรงเด้ออาจารย์เด้อ กราบขอบพระคุณสำหรับแนวทางมาลงช่องเนาะค่ะ แบ่งปันให้เอฟซีแฟนช่อง ก็ขอให้อาจารย์มีโชค มีลาภ มีหมาน สุขภาพแข็งแรง ให้ร่ำให้รวย ให้เงินมากองใส่หน้าหลายๆ เด้ออาจารย์ งวดนี้
ครับ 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 ค่ะ สาธุ สาธุครับ
ค่ะ กราบสวัสดีค่ะอาจารย์ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ก็ตามนี้เด้อค่ะ เอฟซี อาจารย์เพิ่นฝันแม่นนี่ค่ะ เซียนสั่งล็อกคันได้ฝันเนาะค่ะ งวดที่ 1 มีนา 2567 เนาะค่ะ เลขฝันค่ะ คันฝันยามใดนี่ ค่อนข้างสิแม่นยำค่ะ ค่อนข้างสิออก ยิ่งฝันว่าได้จับกบเนาะค่ะ มันสิมาเลยค่ะ 91 บ่ 91 ก็ 61 ค่ะ แล้วก็เลขฝันว่าได้ไปใส่เบ็ดบ้านเฮาเนาะ ใส่เบ็ด เบ็ดเวลามันงอๆ ลงมาก็คือเลข 7 เนาะค่ะ อาจารย์เลยจับให้ 78 ได้ปลาหนึ่งตัวคือปลาช่อนเนาะค่ะ ใส่เบ็ดภาษาไทยตกเบ็ด ได้ปลาช่อนหนึ่งตัวค่ะ อาจารย์ตีให้ 78 18 เนาะค่ะ แล้วก็ตรงกับเลขคำนวณพร้อมค่ะ เอามือจับ เอามือจับนี่มือก็ 5 นิ้วเนาะค่ะ อาจารย์ก็ให้ 58 มาอยู่ที่เลขคำนวณ สิบ่เขียนใส่หม่องนี้ เดี๋ยวมันสิซ้ำกันเนาะค่ะ วิ่งรูด 8 ตัวเดียวเม็ดเดียวเด้อค่ะ 8 ตัวเดียวค่ะ อ่านออกบ่เอฟซี ค่ะ อ่านบ่ออกก็คอมเมนต์มาได้เด้อว่ามองบ่เห็นเนาะ แต่ว่าก็เขียนใหญ่อะล่ะวะ เอา วิ่งรูด 8 ค่ะ สามตัว 258 079 เน้นที่ 258 ค่ะ สองตัวก็เพิ่นให้ 79 78 85 18 ค่ะ แคปไว้ค่ะ แคปไว้เบิ่งเด้อค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะ ผู้ใดอยากได้เพื่อนบ้านก็โทรไปหาอาจารย์เบอร์ที่บอกไปแล้วเนาะค่ะ คันบ่ทัน เอา คันผู้ใดบ่ทัน แคปอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ เบิ่งเบอร์ ดูเบอร์ด้วยเด้อค่ะ เอา เบอร์อยู่ข้างล่างค่ะ โอ้ สายเข้าพอดี ฮัลโหลค่ะ หนู เดี๋ยวพี่ ทำไมอ่ะ เดี๋ยวพี่โทรกลับได้ไหม แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งเด้อ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่โทรกลับค่ะ ค่ะ ก็ขอให้เอฟซีแฟนช่องมีโชคมีลาภมีหมานสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ รวยไปกับอาจารย์เซียนสั่งล็อกสารคามเนาะค่ะ งวดนี้เฮงๆ ปังๆ มันๆ ก็ขอกราบขอบคุณสำหรับคนที่กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้โจพารวยเนาะค่ะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภเด้อค่ะ ถืกรางวัลที่ 1 ถืกรางวัลใหญ่ๆ ซื้อโตใดก็ให้ถืกให้เข้า รวยแล้วก็ขอให้รวยยิ่งๆ ขึ้นอีกเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ